สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายนกรถบ้านมาเที่ยวที่พังงาค่ะ เลยแวะมากินข้าว พอดีเจอร้านข้างทาง แต่คุณภาพไม่ข้างทางเลย คุณภาพแบบสุดยอด เห็นสวนเขาสวยค่ะ เลยเก็บมาฝาก อันนี้เป็นร้านที่แวะกินข้าววันนี้นะคะ อันนี้เราจอดรถข้างทางค่ะ เราจอดรถที่ถนนเลย แล้วก็เดินเข้ามา อันนั้นรถของยายนกจอดตรงนั้นนะคะ ก็เดินเข้ามาภายในคือแบบสวยอะอดเก็บมาฝากไม่ได้ เห็นไหมคะบรรยากาศโรแมนติก <laughs> แล้วมีบ่อปลาด้วยนะ มีการปล่อยควันด้วย สวยค่ะ มีบ่อปลา สวย ร้านนี้เรากินร้านอาหารกลางวัน เพื่อที่เราจะไปต่อที่เขาหลักนะคะ สวยค่ะ เห็นสวนสวยก็เก็บมาฝาก เผื่อใครมีไอเดีย ใครขับรถผ่านมาอยากแวะมาทานก็อาหารอร่อยค่ะที่นี่ อันนี้เป็นด้านข้างของร้านนะคะ เป็นสวนด้านข้าง เป็นสวนปาล์มค่ะ สวยมีที่นั่งเล่น สวยอะชอบบรรยากาศมากเลย ก็เก็บบรรยากาศดีๆ อย่างนี้มาฝากนะคะสำหรับนักเดินทางทั้งหลายที่อยากแวะพักทานอาหาร จะมื้อใดก็ตามถ้าผ่านก็ได้อยู่บรรยากาศโอเคมากเลย สวยงามอาหารไม่แพง ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ